สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บันทึกการลงทุนโกคุนะครับผม วันนี้เรามาทำการบ้านสำหรับเตรียมตัวสำหรับอาทิตย์หน้ากันเนาะวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยวันนี้เราจะมาทำการบ้านหาหุ้นที่พื้นฐานดี มาลองทำการบ้านสักประมาณ ห้า ตัวเนาะ สั้นๆไม่ยาวเนาะ คิดว่าใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวขอดูตลาดในอาทิตย์ที่แล้วกันก่อนเนาะ เซต อันนี้คือชาร์ตเซตเนาะของอาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์ปิดไปที่ อืม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามจุดเก้าหก เนาะ ก็ลดลงมา สี่จุดแปดหก โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาหาหุ้นกันยังไงเนาะสำหรับอาทิตย์หน้า โดยที่เราใช้เครื่องมือวันนี้นะครับ ก็จะเป็นชาร์ตจาก TradingView เนาะ เพื่อนๆสนใจดูชาร์ตก็สมัครกันได้ แล้วก็ใช้โปรแกรมบันทึกการลงทุนโกคูเนาะ ที่ใช้ผ่าน ไลน์ของเราเนี่ยในการทำการบ้านกัน มาเริ่มกันเลย แล้วก็มาตัวแรกวันนี้เราจะดู ขอดูข้อมูลเซตก่อน โอเค เซตที่ผ่านมาลบไป สี่จุดแปดหก เนาะ แล้วก็ volume แปดหมื่น ล้าน โอเค แล้วขอดูการบ้านหน่อย เราจะหาหุ้นพื้นฐานดีกัน จริงๆ เพื่อนๆก็สามารถหาหุ้นพื้นฐานพื้นฐานดีได้จากในเว็บเซตเนาะ เราก็สามารถเข้าไปดู พี บี พี อี พี บี วี อย่างนี้ได้ แต่วันนี้เราจะมาใช้ผ่านบันทึกการลงทุนโกคูกัน ก็จะดูอ่าเราเรามาไล่ดูทีตัวกันเนาะว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจในปัจจุบันในในในปัจจุบันที่เราระบบเราสแกนมา ตัวแรกคือ BOL โอเค BOL เนาะ BOL โอเค Business Online Public Company นะครับผม BOL ตัวแรก BOL ปิดไปที่วันศุกร์ปิดที่ แปดจุดแปด เนาะ แล้วก็ยังเหมือนราคากำลังบีบอยู่ volume ราคาส่วนใหญ่ อันนี้คือ volume ราคาส่วนใหญ่เนาะจะอยู่ที่ หก บาท แล้วก็ volume ตอนนี้ก็มาสร้างฐานกันอยู่ที่ประมาณ แปด บาทถึง สิบแปด บาทตอนนี้ ก็คือเป็นฐานที่สองเนาะ ก็อยู่ที่มัน แปดจุดแปด ซึ่งตอนเนี้ยก็น่าสนใจนะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าเดี๋ยววันนี้ที่เรามาดูก็คือเราจะมาดูหุ้นที่พื้นฐานดี เงื่อนไขที่เราจะสแกนมาคือพื้นฐานดี แล้วก็เป็น uptrend แล้วก็มี volume ในการเทรดเนาะ เออโอเค เรามาเริ่มกัน ตัวแรกก็ BOL นะครับผม BOL ถือว่าน่าสนใจนะ BOL ยังยังอยู่ช่วง sideway บีบเข้ามาอยู่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ คิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะมีเลือกแล้วว่าจะขึ้นหรือลง อันนี้เราก็ต้องมาดูกันเนาะ ถ้าลงมาที่ แปดจุดสี่ห้า นี่ถ้าหลุดก็ไม่น่าสนใจแล้ว แล้วก็ ดูว่าจะขึ้นทะลุ เก้า บาทได้ไหม อีกทีเนาะ ตัวนี้ก็สนใจครับ เป็นพื้นฐานดี ภาพรวมทางพื้นฐานดีมาก ภาพรวมทางเทคนิคอลนี่ก็ เฉยๆเนาะ ไม่ได้ไม่ได้แบบ แย่หรือไม่ดีหรือดีมากอะไรอย่างนี้ โอเค <coughs> ถามว่าแนวต้านเท่าไหร่เนาะ แนวต้านถ้าดูจากตรงนี้คือ น่าจะประมาณ เก้า บาทนะ เราสามารถดูแนวต้านแนวต้าน สองร้อย วันอยู่ที่ สิบจุดสาม ก็คือตรงนี้ ซึ่งโอเค ยังไม่ถึงหรอก จริงๆเรามาดูว่า ความ แนวแนวต้านอ่า pivot point เราจะอยู่ที่ แปดจุดเก้าเก้า บาท ก็คือแถว เก้า บาทนี่แหละ ถ้าผ่าน เก้า บาทได้ก็ถือว่าน่าสนใจ เนาะไอตัวของ BOL ตัวนี้ แต่ถ้าหลุด แปดจุดสี่ห้า ก็ อาจจะพลิกกลับเป็นลงแหละ อันนี้ต้องพิจารณาว่า ถ้า แปดจุดสี่ห้า ลงไปก็ไม่น่าเล่นสำหรับตัวนี้ ต่อไปตัวไหนดี ตัวที่สอง คอมเซเว่น อ่าเรามาดูชาร์ต คอมเซเว่น กันนะครับผม คอมเซเว่น ก็ที่เราไปซื้อ iPhone เนาะกันที่ในห้าง พื้นฐานดีมาก มาดูเทียบเท่ากันไป อันนี้เป็น uptrend ชัดเจนเนาะถามว่า uptrend downtrend ดูยังไง เราก็ดูเลยเปิดกราฟมา หนึ่ง ปี อันนี้คือกราฟ หนึ่ง ปีนะครับนี่หนึ่งปี กราฟ หนึ่ง ปีมา ถ้ามันเฉียงขวาแทงขึ้นขวาบน อันนั้นนะคือ uptrend แทงลงข้างล่าง วิ่งลงข้างล่างคือ downtrend เราจะไม่เล่นหุ้นที่เป็น downtrend นะครับ เพราะเพราะนี้เราเราไม่ไปสนพวก option หรือการ put อะไรพวกนี้เราสนแค่ว่าเราดูราคาหุ้นแล้วก็เก็บหุ้นมาทำกำไรเนาะ เราจะเล่นเฉพาะหุ้น uptrend เท่านั้น ถ้าถามว่าราคามันเนี่ยมันจะทำ new high แล้วมันไม่แพงไปหรอ หุ้นที่จะขึ้นน่ะ ยังไงมันก็ขึ้นเนาะมัน break new high ไปเรื่อยอย่าง คอมเซเว่นอย่างเงี้ยน่าสนใจไหมถือว่าเป็นน่าสนใจมาก เพราะว่าปกติจะลงมาพักที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้า ตลอดเลย ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคได้เนาะว่าถ้าพัก อี เอ็ม เอ ห้า เก็บเก็บเก็บหุ้นตัวนี้ได้ แต่วันศุกร์นี่ก็คือปิดสวยเลย เต็มแท่งสีเขียว วันจันทร์น่าจะเปิดโดด มีโอกาสเปิดโดดทะลุไปที่ หกสิบสอง test high เดิมเนาะน่าสนใจเพราะว่าเรามาดูตรงที่ภาพรวมในในนี้นะครับ ภาพรวมเทคนิคภาพรวมเทคนิคอ่ะพื้นฐานดีมาก ภาพรวมเทคนิค strong buy คอมเซเว่นเนี่ยถือว่าน่าสนใจมาก ใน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 หุ้นที่พื้นฐานดีแล้วก็เทคนิคโอเคนะครับ ก็เก็บไว้ใน list ได้นะคอมเซเว่น ต่อไปก็จะเป็น หุ้น ขอดูหุ้นที่สาม Top ที โอ พี ที โอ พี พี ไทยออย ซึ่งตัวนี้คือจริงๆคือหุ้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในเงื่อนไขของเราเนาะเป็น uptrend หุ้นพื้นฐานดี แต่ตัวของท็อปตัวเนี้ยทำไมถึงไม่แนะนำให้เล่น เพราะว่าเป็นหุ้นที่ไม่มี volume ที่เยอะมากเนาะคือไม่มี volume คือไงคือเดี๋ยวเราดูนะ วันหนึ่งจะแบบนิดเดียวมีจุดเดียวอะไรอย่างนี้ ซึ่ง <coughs> มันอาจจะไม่น่าสนใจสำหรับคนเก็งกำไรแบบเราที่โอเคเราดูอะไรประกอบไม่ได้ถือยาวขนาดนั้น อันนี้ส่วนของไอตัว ที โอ พี พี เนี่ยผมจะขอข้ามไปเลยเนาะเพราะว่า volume มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น CBG คาราบาวใช่ไหมคาราบาวกรุ๊ป <coughs> โทษครับผม โอเคคาราบาวกรุ๊ปถามเป็นหุ้น uptrend ไหมก็ดูก็ก็น่า uptrend นะ จากซ้ายล่างขึ้นมาบน แต่ไม่รู้ว่าจบเทรนหรือยังเนาะก็ขอดูก่อนราคาแนวต้านทั้งหมด แนวต้านอ่าภูเขาแรกอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ภูเขาที่สองอยู่แถวแถวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะคือแนวต้าน อย่างคาราบาวเนี่ยถ้าใครสนใจขอดู C CBG งบพื้นฐานดี ภาพรวมเทคนิคอลเฉยๆเนาะ Natural นี่คือเฉยๆเนาะไม่ไม่ได้แบบแนะนำวันไหนก็ถ้าจริงๆก็คล้ายๆตัว BOL ที่ต้องรอ ถ้าใครไม่แนะนำให้เข้าซื้อเลยเนาะจริงๆเราเราก็ต้องดูว่าตอนนี้มันค่อนข้าง sideway ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย sideway อยู่ ซึ่งตอนนี้มันมีแนวที่โอกาสที่จะหมดเทรนก็ได้ เพราะว่า แต่ก็จริงๆถ้ามองดู volume การซื้อขายประกอบกันก็มีโอกาสที่จะไปต่อ แต่เนี่ยตัวของคาราบาวอาจจะต้องรอดูว่าถ้าทะลุขึ้นขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะน่าสนใจเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือตรงนี้เนาะ volume น่าสนใจ แต่ถ้าหลุดตัว low หนึ่งร้อยสามสิบ ลงมาเนี่ยหลุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลงมาเนี่ยอาจจะแบบพิจารณาที่เล่นตัวอื่นดีกว่า COM7 สวยกว่าเนาะถ้าอันนี้อันนี้อันนี้แนะนำเนาะนี่คือที่ผมมาแนะนำพวกนี้ก็เป็นการไม่ได้ชักชวนอะไรให้การลงทุนเนาะเป็นเหมือนแบบมาไกด์เพื่อนๆและการเป็นอีกแนวทางประกอบการตัดสินใจเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจหุ้นตัวนี้ แล้วสนใจอยากจะเทรดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดูประกอบพิจารณาได้ว่าเอ้ยตัวนี้น่าสนใจไหมแล้วก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมเนาะดูแนวรับต้องดูในวันด้วยเนาะว่าเอ้ยวิ่งขนาดไหนอะไรอย่างนี้แต่นี้เรามาทำการบ้านสำหรับอาทิตย์หน้ากันหุ้นที่พื้นฐานดีห้าตัวเนาะอันนี้ก็ตัวที่สามแล้ว CBG ก็อย่างที่บอกคือนะถ้าผ่านหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ก็ ก็น่าสนใจ ร้อยสี่สิบ ร้อยหาร้อยสี่สิบ ได้อะ ก็น่าสนใจแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่เลือกทางไปมีตัวอื่นที่สวยกว่าเล่นเนาะ ต่อไป ดี ที ซี ไอ ขอดูก่อน ดี ที ซี ไอ โอ้ตัวนี้ ก็คือ volume น้อยเนาะ volume แบบไม่ค่อยเยอะมากเนี่ยก็อันนี้ขอข้ามไปละกันอย่างที่เหตุผลเหมือนตัว ที โอ พี พี มีตัวใหม่ไหม LALIN LALIN Property ใช่ไหมตัวนี้โอเค โอ้ตัวนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมนาทีที่ผ่านมาก็วิ่ง น่าจะพักตัวตัวนี้ คือ volume คนส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณสี่บาท สี่บาทห้าบาทเจ็ดบาท ซึ่งตัวนี้เป็น uptrend ชัดเจนนะครับขอดูขอดูเทคนิคหน่อยสิ เทคนิคบอกว่า buy พื้นฐานดีมากเทคนิค buy นะครับผม ก็ ตัวนี้เนาะ high เดิมอยู่ที่ high สองร้อยวันสองร้อยวันคือหนึ่งปีนะอยู่ที่สิบเอ็ดบาท ถือว่าน่าสนใจนะตัวนี้ยัง มีโอกาสไปต่อไหมก็มีโอกาสแต่ก็ต้องดูอะตอนนี้คือพักตัวอยู่ซึ่ง ถ้าพักตัวอยู่แนวต้านที่เห็นชัดสุดคือ สิบจุดห้า ที่ใกล้สุดเนาะ สิบจุดห้า ตอนนี้ปิดอยู่ที่ สิบจุดสาม สิบจุดสาม ก็ อืม สิบจุดสาม ถือว่า ตัวนี้คิดว่าน่าควรควรควรน่าน่าสนใจที่จะเก็บไว้ใน watch list ของเราเนาะดู จริงๆถ้าถ้าเทคนิคผมก็อาจจะเข้าเก็บสักไม้หนึ่งก็ได้ เพราะตอนนี้มันอยู่ที่ สิบจุดสาม เนาะ อี เอ็ม เอ ห้า ที่ปกติเป็นเทคอ่าเป็น ก็เป็นหนึ่งในในเงื่อนไขเหมือนกันว่าถ้าพักที่ถ้าหุ้นนี้น่าสนใจแล้วมาพักที่ อี เอ็ม เอ ห้า เงี้ยเราจะพิจารณาที่จะเก็บไม้แรก ก็ได้เหมือนกันถือว่าเป็นไม้แรกแต่ผมบอกคือเราควรก่อนเทรดเราควรจะทำ money management เนาะแล้วก็ ทำแบ่งไม้ซื้อเพื่อลดความเสี่ยงไม่ใช่ all in หมดเนาะในพอร์ตหนึ่งของเราอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของ money management ไม่ควรมีหุ้นเยอะจนเกินไป ไม่ควรแบบเกินห้าตัวอะไรอย่างนี้แต่ก็อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนละกัน ก็อย่าลืมทำ money management ด้วยเราเวลาเราเข้าเราควรจะรู้ว่าเราควรจะได้ reward เท่าไหร่เทียบกับความเสี่ยงเท่าไหร่นะ risk to reward ที่เขาเรียกกันเนาะ อย่างมากคือถ้าเราได้เราควรจะได้มากกว่าความเสี่ยงเนาะ มากมากกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของความเสี่ยงอะไรอย่างนี้ ก็จะดีกว่า เพราะถ้าเสียเราจะได้แบบเสียแบบ อ่าเสียน้อยกว่าได้อะไรอย่างนี้ โอเคตัวLALINเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับ แนวรับ Fibo อยู่ที่ สิบจุดสอง สิบจุดหนึ่ง จริงๆอ่ะน่าจะสิบบาทแหละ ถ้าให้ผมดู <coughs> ไม่หลุดสิบบาทถือว่าสวย เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเปิดไป อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยก็จะมาถึงสิบบาทได้สบายๆเนาะ LALIN ตัวนี้ถือว่าสวย สวยสวย สิบจุดหก อี เอ็ม เอ อยู่ที่ สิบจุดสี่ สิ่งเข้าไม้แรกได้เนาะอีกไม้หนึ่งก็พิจารณาเข้าตอนที่มัน break break สิบจุดห้า ขึ้นไปก็ซื้ออีกก็ได้ หรือถ้าลงมา สิบ บาทนี่ก็ พิจารณาที่จะซื้อได้เหมือนกันเนาะอันตัวนี้ถือว่าสวยงบพื้นฐานดีเทคนิคก็แนะนำซื้อแต่ก็ กลางๆ ค่อนข้างไปทางซื้อแต่ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วย อันนี้เรามีกี่ตัวละเรามีอันนี้เราดูกี่ตัวละ BOL คอมเซเว่น CBG LALIN อีกตัวหนึ่ง ลองดูเมกะสิ เมกะ <coughs> หุ้นตัวนี้ถามว่าน่าเล่นไหม พื้นฐานบอกว่าดี แต่ ดูแล้วไม่ใช่ uptrend อย่างบอกคือ uptrend ดูยังไง อันนี้อาจจะเพิ่งเข้าตลาดมาเมื่อต้นปีเนาะปึ๊บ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  หรือเปล่านี่ volume มีการขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แต่ตอนนี้วนอยู่แถวแถว ถูกไหมเนี่ย ไม่ใช่ เราดูผิดตัวทุกคน เราดูผิดตัว เมกาเซ็ตไทยแลนด์เราดูถูกตัวไปเนี่ย อ๋อ มันคือตัวนี้ โทษทีครับทุกคน กีนี้ไปกดผิดตัว เมกาคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ สามสิบหก จุด ถือว่า uptrend ไหม จริง uptrend นะ uptrend ไม่ได้วิ่งลงขนาดนั้น แต่ มันไม่ใช่ uptrend แบบ strong ขนาดนั้นนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเรามาดูตัวเทคนิคบอกว่าเทคนิค บอกว่า sell อันเนี้ยจะค่อนข้างขัดแย้งแหละ คือ จะจบเทรนไปแล้วหรือเปล่าในส่วนของ uptrend ซึ่งถ้าเลือกได้ผมก็จะ อาจจะยังไม่ค่อยสนใจหุ้นตัวเมกะไอตัวนี้มากนัก สามสิบหกจุดหกจุดห้าศูนย์ นี่ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีเท high เดิมที่ สี่จุดสาม เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยหลุดมาทุกเส้นแล้ว เส้น ปกติ อี เอ็ม เอ นี้มีเส้นอะไรบ้าง มี ห้า ห้า ยี่สิบ ห้าสิบ หลุดทุกเส้น ถ้าเป็นพวกเนี้ยผมจะไม่ คือถ้าคุณจะไปต่อส่วนใหญ่มันจะไม่ควรหลุด ห้าสิบ วันนะ ประมาณ หนึ่ง quarter หนึ่งไตรมาส ซึ่งตัวเนี้ยถามว่า ถ้าใครมีก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ ตามความเห็นส่วนตัวผมคิดว่ามันจบเทรนแล้วนะ ค่อนข้างส่วนตัวเพราะดู volume การขายที่แบบ เส้นอย่างเงี้ย เราควรจะกลัวเส้นยังไงบ้าง ไอ้พวกเนี้ยเราควรชอบเนี่ยมีโอกาสไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ พวกเส้นนี้คือเขาขายกันหมดแล้ว volume แน่นตรงนี้มาก ซึ่งโอกาสไปต่อค่อนข้างยากแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ถือว่าไม่น่าสนใจ <coughs> เรามาหาตัวที่ห้ากันต่อดีกว่าที่เราจะเก็บไว้เนาะ AI ดู AI เทียบราคาก่อนว่าตรงไหมหุ้นตรงกับที่เราดูไหม <coughs> ขอโทษครับ อ่า AI อ๋อ ตัวนี้สวยเนาะ ภาพรวมพื้นฐานบอกว่าดีมาก ภาพรวม Technical Strong Buy Strong Buy แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาโดดซึ่งสองที ตัวเนี้ยน่าสนใจเลยทีเดียว ถามว่าเป็น uptrend ไหมเงื่อนไขแรกเป็น uptrend ชัดเจน วิ่งจากซ้ายล่างขึ้นขวาบน หลุดเส้น อี เอ็ม เอ ไหม ตอนเนี้ยไต่ขึ้นมาเหลือเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เหนือ อี เอ็ม เอ ห้า เหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ หมดแล้ว ซึ่งปิดด้วยสวยงามเนาะ ปิดเต็มเกือบเต็มแท่งเลย จริงๆ แล้วก็ภาพรวมพื้นฐานดี Technical บอก Strong Buy อันเนี้ยควรเก็บไว้ในใน list ของเราเนาะ แล้วก็หาจุดเข้าถามว่าเข้าไงได้บ้าง ข้างบนน่ะ volume ไม่มีแล้ว แต่แนวรับอยู่ที่แนวรับที่ผมมองว่าน่าจะเป็นไปได้คือ สองจุดสอง สองจุดสองสอง อะไรเงี้ย ถ้าลงมาอีกที แต่จริงๆ คือ มันอาจจะลงมาปิด gap ได้ไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ แต่จริงๆ ก็อาจจะมีพักตัวมาบ้างในอาทิตย์หน้า อาจจะพิจารณาเก็บไปสักไม้แรกที่ สองจุดสาม สองจุดสอง ไม่เกินสอง จริงๆ มันไม่ควรจะลงมาเกิน สองจุดสองสอง สองจุดสองศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะในอาทิตย์หน้า ถือว่าน่าสนใจหุ้นตัวนี้ครับ เพราะ volume ข้างบนเนี่ยไม่มีแหละ high เดิม น่าจะมีโอกาสไป test สองจุดห้า high เดิมได้ แล้วพื้นฐานดี เทคนิคก็บอกว่าดี แนะนำซื้อมากนะ strong buy เลยทีเดียว volume ก็สวย ตัวนี้ โอเค วันนี้เรามาสรุปกันหน่อยว่าเรามีหุ้นตัวไหนบ้างนะครับ ใน list ที่เราจะเตรียมทำการบ้านสำหรับอาทิตย์หน้า เอานี่ครับผมทุกคน โอเค ระบบมาอ่านมีตัวแรก BOL COM เซเว่น แล้วก็ CBG LALIN แล้วก็ AI โอเคครับ สวยสุดก็จะเป็น COM เซเว่น ตัวนี้ตาไว้ LALIN สวย AI สวยลงมา C สองตัวนี้เลือกทางอยู่กำลังเลือกทางเนาะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะการทำการบ้านมีตัวประมาณนี้ BOL COM เซเว่น CBG LALIN LIA LI LIN AI ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆเนาะก็ลองเอา ห้า ตัวนี้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมดู แล้วก็ลองเขียนแผนขึ้นมาว่าอาทิตย์หน้าถ้าราคาถึงประมาณนี้เราจะ action ประมาณไหนนะครับ ก็อย่าอย่าลืมทำ money management ดูดูเรื่องต่างๆที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเนาะก็วันนี้ ก็อย่างที่บอกคือผมมาแนะนำการลงทุนไม่ได้มาชักชวนการลงทุนก็แนะนำให้เพื่อนไปเปิด เทคนิคหรืออ่าน ข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงประกอบการตัดสินใจดีกว่าเนาะเพราะว่ามันก็คือเงินเรา อย่างที่บอกคือการลงทุนอ่ะ มันคือเราก็ต้องมีความรู้ในการลงทุนระดับหนึ่งเนาะส่วนอันเนี้ยวันนี้ผมก็มาแชร์วิธีการหาหุ้นพื้นฐานดีน่าสนใจห้าตัวสำหรับอาทิตย์หน้า ไว้เท่านี้แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆมาเจอกันใหม่ก็จะเป็นเทคนิคต่างๆในการหาหุ้นอาจจะเป็นหุ้นพื้นฐานดีหุ้นเทคนิคดีห้าอันดับแรก หุ้นเบรกสองร้อยวันหุ้นระเบิดอะไรอย่างนี้มาแชร์เทคนิคกันมากกว่าวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จะได้ไม่ยาวมากนะครับก็ใครสนใจ อยากใช้งานโปรแกรมบันทึกการลงทุนโกคูเพื่อล่นล่นระยะเวลาในการทำการบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจบันทึกการลงทุนโกคูเนาะใน Facebook เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้ก็อย่าลืม subscribe channel บันทึกการลงทุนโกคูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่จะมาในอนาคตเนาะวันนี้ก็ไปแล้วครับผมขอบคุณขอให้ ทุกคนโชคดีในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับการลงทุนในอาทิตย์หน้านะครับผมขอบคุณครับ